อยู่ดีก็แบบวัด
저런. 잡았다. 밟아버려. 궁극기 준비 완료.
โอ้ โย่
อ๋อ
ออกมาจากชีวิต
เฮียพูดตั้งนาน
잘 가.
เอาดี
ออก
เฮ้ย
เลยเรียบร้อยเฮียกูร้องเพลงนี้
โอ้
ๆเขาต้องลงแบบนี้
ใช่แต่เราจะไม่แดกถูกสุดเราจะแดกอันกลาง
숙이라도.
โอ้โห fucking shit
โอ้ยเฮียอยู่ซ้ายลบ85ตรงใหม่ลบ85อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
กูเห็นเลน่าเดินไปเล่นอ่ะเดินไปเล่นจู่เกโก้เอ้ยไม่สั่นเกโก้
바이.
เห็นแท็บมันยังไม่เป็นไร โอ้ เฮีย กำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันมาข้างบนจะ ขยับไปยังไง
난 됐고. 이제 못 깰걸?
เฮ้ย
ออกมา ยัง ออก
เฮ้ย
조심해라. 괴물 간다.
모르시지?
หลังมาแล้ว
เย้
เฮ้ย
네 잘못이야.
เฮียแล้วกูยังวางไม่เสร็จสองตัวสองตัวนี้
อ๋อ
กล้องกำลังไปกล้องกำลังไปแฟดได้นะ แฟดแม่งแล้ว
저런.
โอ้เฮีย
적 처치.
โอ้เฮีย
스파이크 가 A 지점에 떨어졌 습니다.
-40 พี่จอ -40
적
ไอ้เหี้ยสองตัว เลือดแม่
죽는 건 떨어졌습니다.
เฮ้ย
충전이 필요해. 굼뜨기.
โอ้ย
ตรงนั้นตรงนั้นแหละ
한 명 남았습 니다.
เฮ้ย มันเล่นโหยเฮีย เดินเข้าไปเดินเข้าไป
한 명 남았습니다.
กูตายอีกแล้วครับพี่แล้วกูตายได้ไงเนี่ย
โอ้โหเฮียมันโดนแฟดมัน
โอ้ย